สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv
I dream 난
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า
떠올리며 일어나죠.
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีนั้น มีมากมายหลากหลายรูปแบบ ไล่ไปตั้งแต่ธรรมชาติแบบสุดขั้วจนถึงไฮเทคแบบสุดๆ ซึ่งสำหรับบางแห่ง สถานที่เหล่านี้เป็นมากกว่าแหล่งช้อปปิ้งหรือแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ เพราะยังเป็นสถานที่ที่แสดงออกทางความคิดของคนรุ่นใหม่ได้อีกด้วย อย่างเช่นที่นี่เลยค่ะ ตลาดอินซาดง
ตอนนี้นะคะมิราก็มาอยู่ที่อินซาดงค่ะ ซึ่งคนไทยหลาย ๆ คนก็เริ่มจะรู้จักถนนสายนี้แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้นะคะมิรามาที่นี่เนี่ยเป็นวันเสาร์ค่ะ ซึ่งคนจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนเกาหลีเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ ถนนอินซาดงจะถูกปิดไม่ให้รถผ่าน และกลายเป็นถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยความคึกคัก นับได้ว่าเป็นถนนคนเดินที่เน้นในเรื่องราวของวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ เราจะสังเกตได้จากสินค้าที่วางขายตามร้านต่างๆ ซึ่งมักจะเป็นสินค้าหัตถกรรม สินค้าพื้นเมืองต่างๆ และเป็นพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่ ให้ได้มาแสดงความสามารถทางด้านต่างๆ อีกด้วยค่ะ
อินซาดงเนี่ยแบบว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าอุ๊ยเคยเห็นแล้วแบบเห็นมาเยอะแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย แต่บอกนิดนึงนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีมากกว่านั้นค่ะ หลาย ๆ อย่างนะคะ จะอยู่แบบชั้น2อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ที่ว่าเราจะควานหาเจอได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกต แต่ก่อนจะไม่มีภาษาอังกฤษเลยชื่อร้านทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอย่างที่เรารู้จักกันแบบ Etude The Face Shop อะไรก็ตามเขาจะเขียนเป็นภาษาเกาหลี เดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติอาจจะไม่ค่อยรู้จัก ก็เลยต้องเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามานิดหน่อยนะคะ ตลาดที่นี่เนี่ยเป็น หนึ่งในตลาดที่มิราชอบมากๆค่ะเพราะว่าเดินสบายๆแล้วรู้สึกดีมากๆเลย ตอนนี้เราได้ยินเสียงตบมือ ใครตบมืออะไรอะ
이제 모두 다 bye bye. 하늘에 있는 저 별들처럼 높이 날아봐 네 꿈들을 펼쳐보는 거야.
เราเจอที่มาของเสียงตบมือแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาไปดูกันดีกว่า ถูกใจชาวต่างชาติน่าดูเลย ชาวต่างชาติหลายๆคนก็ชอบมาโชว์ความสามารถอย่างเงี้ยนะคะ หารายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆที่น่าแปลกก็คือสินค้าของที่นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เป็น art แล้วก็อนุรักษ์ความเป็นเกาหลีไว้เยอะมาก แต่ว่าวัยรุ่นที่นี่ก็ยังใช้นะคะ ตามความรู้สึกถ้าเรามองให้เชย อาจจะทำให้เชยก็ได้ แต่ว่าคนที่นี่เหมือนทุกคนร่วมกันอนุรักษ์อะค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าสินค้าเหล่านั้นมันเป็นอะไรที่ดูเก๋มากกว่าที่จะดูเชย
간 편지 한 장 내 맘 모두 적어보고 수줍은 끝 인사로 사랑한단
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ มีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดๆ เอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิร่าด้วย รับรองค่ะว่ารสชาติต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอน อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
그 어떤 것
รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับหนังสือดีน่าอ่านจากสำนักพิมพ์จำอ้าวสัปดาห์ละ 5 รางวัล เพียงเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้รายการอาซ่าของเราพาไปเที่ยวที่ไหนในประเทศเกาหลี พร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆ ผ่านทาง www.facebook.com/azathailand.tv ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ
그댄 나를 반겨주는 내 전화기 내 두 볼에 멀어질 때 다정한 그 인사로 사랑한단 그 말에 그대를 따라서 사랑.